บ้านพักเสียงอีสาน บ้านเลขที่5 5 5 บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี รวมกับบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ ผู้สร้างสรรค์เทปคุณภาพ ขอจูงมืออันสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่าน พบและสัมผัสกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานเสียงอีสานได้ณโอกาสนี้เชิญครับ
เอาเสียงอีสานบไดิโชว์พิเศษ ชุดปลุกใจเสือป่า
เอาชุดใหญ่ออกมาโชว์ แรงเกินใครใจเกินร้อย M150 ช่วงเวลาต่อไปนี้ พี่น้องจะได้พบกับนางแบบสาวสุดสวยหุ่นเซ็กซี่น่ารักน่ารักจากเสียงอีสาน เชิญชมณโอกาสนี้ครับผม
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
และเจ้านกกระจอกเทศก็ได้ที่วางไข่ครับ
นั่น บักมอด
แม่นยัง
เสียบรรยากาศบัด
อาจิมาเสียจังไดบาทเนี่ย
นกกระจอกเทศได้ที่วางไข่จังได
ว้าย เอ้าข่อยว่ามันข่อยอยู่ในสารคดีเนาะ
อันนี้ โอ้ยนางแบบเขากำลังโชว์ลีลา
นางแบบ
เขากำลังจะโชว์ใช่
นางแบบกำลังโซ่โอ้ยดูไม่ได้เลย ออกมาจากว่าเห็นอีหยังเห็นตาทาเก่าเฮ้ยออกมา
เนี่ย โอ้ย
บ่ข้าวกับเก่าหัวเลยบ่ขอกระว่าอยู่มาอีนี่เฮามันหลายบ่บ่ว่า พี่น้องที่เคารพรัก เสียงอีสานมีโชว์เลียงอีลานเราก็มีโชว์
ใช่
เสียงอีสานอยู่ในชุด
ปลุกใจเสือป่า
เลียงอีลานของเราอยู่ในชุดปลุกใจมาบ้าว่า
วาย
พี่มีสิ
มีตัวบ่ล่ะ
เชิญชมครับยากระพริบตานะครับ ว่าสี่ชูว่าสี่เก้าว่า สี่ชูว่าสี่เจ้าเจ้าว่าสี่ชูว่าเศร้าว่า สี่สี่เจ้าว่าจู 一出万四出万万出八股，万是哇哇万是哇，真是哇！
มีคนอยู่ข้างในไหม วันที่ 6 นี้อย่าลืมไปเลือกตั้งนะ <laughs> นี่แน่นี่แน่เออเจ้าจงไปตามทัพหลวงมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ ไป ไหว หามเงย
是是，我是是不哇，我是是我是是哇，我是是是是是是是
เด้อรังเด้อเด้อเด้อรังเด้อ ขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับขอบคุณมากครับเป็นแรงใจให้เรียงอีหลาน
จากเรียงอิหร่านผ่านไปต่อไปเป็นหน้าที่ของเสียงอีสาน
เดี๋ยว
รับรองว่าสวยกว่านี้น่ารักกว่านี้มันกว่านี้เยอะเลยพี่น้องต้องดู
อย่าเพิ่ม
เดี๋ยว
โอ้ย
โอ้โอ้
เป็นยังน่ะ
โอ้ยสอกันแล้วโอ้ย
ก็เป็นยัง
โอ้ยก็ยืนบ่ซื้ออย่างนี้นี่ล่ะโอ้
มันเป็นยังไงจึงยืนบ่ซื้ออยู่เนี่ย
เอาบ่เคยเห็นหมอแคนลำซิ่งติ
หมอแคนลำซิ่ง
ที่แรกก็ยืนซื้อๆดิแจแจเล่นแจเล่นแจเล่นแจว่าเถอะเบิ่งไปเบิ่งมาเห็นขาขาวหมอลำซิ่งสิดิแจแจเล่นแจลั่นจ่องลั่นจ่องจ่องจ่อง
โอ้โอ้มันเกี่ยวกัน
เจ้าก็สำคัญ
ไม่ยัง
หมู่ข่อยบ่ทันแล้ว
เอาของภาษีโชว์ไหม
ไม่กี่มือสมัครเล่น
โอ้
ผมอยากให้คุณดูมืออาชีพ
มีมืออาชีพอีก
เราใจสะใจ
ใช่
สะใจกว่านี้อีก
ถึงกับไวโกทีเดียว
ผมอยากเห็นครับ
เชิญชมได้ครับ
อยากเห็นจังครับ
มาออกมา
ว่าสี่สี่ว่าสี่เก้าว่าสี่สี่ชุบไปสี่ชุบไปสี่ชุบไปว่าสี่ชุบไปสี่รวยลายรวยลายชอบว่าสี่เมษมือเยอะแต่เสียงเปล่าเวสเอาโจเปล่า
อ้าวเสียฟอร์มเหมือนเลย
ลูก
ขึ้นสู่เขาอีแม่
ควบหนู
พวกหนูบ้านเจ้าติ
อ้าว สู้แม่สู้
อ้าว
เฮ้ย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 ชีวัดชีวัดนักดนตรี เอ๊ะบอกกันเล่นเพลงหนึ่งจะได้เป็นเล่นเพลงหนึ่งมาเนี่ย
เอาให้เขาเล่นเพลงใดให้เราเนี่ย
Happy Birthday อ่ะ
<laughs> พอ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 ได้ตนเรียนตนไม่ยยก เออ ว่าจะไปยยกเด้อ
โอ้ย
หัวหน้าเรียกอีรัดกับเศร้าละเศร้าอีกว่ะ
อินท้องคอยคืน
เออ โอ้เห็นงามนี่
หัวเราะสอบใจเนาะ
โอ้ยก็เห็นงามเนาะกับหัวเราะแล้วเนาะไม่เคยเห็น
บ่งามได้จะได้นักแสดงเรียกอีล่างเขาแสดงด้วยใจอีหลี
คอยว่ามันคอยย่างเขาล้านตุ๊กตาเมีย
นั่นแหละตุ๊กตาน่ารัก
แต่ว่ามันหลายตัวโพดเบิ้งยากยาก
ก็ จะเบิ่งยาก
เอ้ยจากเบิ้งเทระตัว
ได้เลย
เอาตัวไหนก่อน
ตัวนั้นเลยตัวเอกตัวน่ารักที่สุด
เอา
ตัวไหน
นางโชว์
อ่ะ
ขอดูนางโชว์ครับผมดูนางโชว์นะครับ
พี่น้องนะครับ
นางโชว์มันคือนางใหม่แต่บุ้ย
เจอนะครับ ตุ๊กตาตัวนี้ นะครับ สั่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นนะ เป็นตุ๊กตาที่ทุเรศที่สุดในโลก แล้วเป็นอัปมงคล เข้าบ้านเข้าซ่อง
ตุ๊กตาหรือดวงม่อนเดี๋ยวนี้
พอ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  พอพอพอ พอ
นั่นนั่น
เออ
เป็นไงนักแสดงผู้ข่อยแสดงดีบ่
โอ้ยเฮ็ดไปไหนมันก็สู่เสียงอีสานบ่ได้ดอก
เอาสู้บ่ได้จะได้
นางแบบเสียงอีสานเนี่ยหุ่นดีเป็นตาฮัก
เดี๋ยว สู้บ่ได้ไงพี่น้องคนมัก
เอาผู้ใดมักอยู่เนี่ย
อ้าบนหัวแตกจุ่มบุ่ม
โอ้ย
เอามาเป็นเพิ่นมักเสียงอีสานแหม
เฮ้ยมากมีแต่พี่สู้เลยสิซูมกล้องเอา
<laughs> เอาสิเอาสิ
เฮ้ย
อันเพิ่นสิมักหน่อยมักไหนสิมักไฟไหนกะขอเสียงตบมือจากพี่น้องกันแล้วกัน
เฮ้ย
ขั้นพี่น้องมักไฟไหนตบมือให้ไฟนั่นขั้นพี่น้องมักนั่งแบบเสียงอีสานขอเสียงตบมือให้แน่ครับ หุ่นเห็นบ่ ตบตบตบอีกนะครับ
ตบอีกตบอีกพี่น้องตบอีก
เอาจะได้ขอเอาเนาะ
ตบตบนะ
พี่น้องครับก่อนจะตบคิดก่อนได้ไหม
ไม่ต้องคิดนะครับตบเลยครับ
คิดก่อนคิดดีๆได้ไหม
เออ
เฮ้ย ปอแปะปอแปะพี่น้องที่เคารพแล้ว
อ้าว
ว้าย
โอ้ย
อันนี้นี่กูว่าผีเป็ดว้าวเอาไหม เซ็กซี่เซ็กซี่ พี่น้องที่เคารพแล้ว
โอ้ยมันจะไปกินตับไผ่ด้วย
โอ้ย เคยว่ามันเป็นน้องดนตรีเด้ที่แรกนั่งแบบก็เห็นงามๆดอก เอาแบบโรแมนติกนะ
เออ
โอ้
โป้งโป้งโรแมนติก
พี่น้องที่เคารพรัก ถ้าพี่น้อง ประทับใจ
อ้าว โอ้ย อันนี้มันซาดิสแล้ว
เนี่ยอาปากข้างมาพ่อมากกูว่ามันปลาไหลกินเหล้าขาว สั่งเว้ย เซ็กซี่ พี่น้องที่เคารพรัก ถ้าพี่น้องชอบความเซ็กซี่
ความอุบาท ความทุเรศ อาเฟศ
โอ้ย ถ้าพี่น้องชอบความเซ็กซี่และลีลาอันเร้าใจในตัวของเขา ขอเสียงปรบมือดังๆให้เรียงอีลานหน่อยครับ
พูดอ่ะ
กินข้าวจะได้กันเสียดายเลยเสียดายกินข้าว ตายแล้วนั่งแบบกูเป็นใบวันนี้
อืม
มึงแบบมาจะใช้หมด
กูไปเอามาตะโลกน้ำตาลบุญ
โอ้
มันไปกินกากอ้อยเขา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับคนมีความสามารถก็ต้องยอมรับเขาและอยากให้นางแบบของเราแสดงความรู้สึกสักนิดหนึ่ง
โอ้ยโบ้จังไหนสิหูจักอยู่เนี่ย
นะ ก็เปให้ก็ติดนะ
โอ้เจ้าสิเป็นผู้แปล
โอ้
เออครับแปล
ละ กาบะดะบะดุฟะ
โอ้ย
จะพู
เออ
จะพู
เออ
จะเนี่ย
โอ้ย
ผู้ใดใบกันแท้วะ
บ่ตาย
โอ้
โอ้ย
ตายแล้วบัดนี้
โอ้ย
<laughs>
เออ เออ
โอ้ยสวดลวดเอ้ยไม่ต่ำหัว
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวจะบ่จะมาจะบ่พิจารณาอยู่เนี่ย ทั้งผู้ถือไม้ผู้ถือเบ้านี่เลย
เจ็บอีหลีสันแล้ว
ตั้งใจได้ไหม
มันบอกกะมันบอกกะโอ้ยมือกูด้วย
ถึงปะ มันบ่เป็นหัวได้บ่ถึงเบ้าตา
โอ้ย
เอาไหม
เอาหนีไกลๆมันเนี่ย
เอาละเอาละ
น้องเฮ็ดขึ้นน้องเฮ็ดขึ้น
อันยิ้มก็ให้นี่นาเดียวกันนี่เดี๋ยวนี้
เออ
มือมันก็ถือไว้ซื่อๆนะ
เอาใส่ใจเล่นแม่สิคืนค่าโต๊ะให้ดอก
มื่อนี้ <laughs> พี่น้องที่เคารพรักผ่านไปเมื่อกี้เขาบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้เจ้าคือหูจักป่ะ
โอ้นั่นน่ะเห็นมันยกมืออยู่น่ะ
โอ้ย
อันใบแนวนี่ก็มีเนาะใบบ่เบิดเนาะว่างสามหมอผัดว่าว่างสามหมออยู่เนาะโอ้ย
อืม
สนใจ
ใครตัวบวาสีถัดวักสามหมอบอก
ไก่ฝนตก
ปีกายที่ฝนตก
ปีกายฝนตก
ชื่อได้อยู่
ไม่ต้องแปลยากไม่ต้องแปลยาก
ไม่ได้ปีนี้มันไม่ยัง ได้เป็นได้ ได้น้ำจมูก
โอ้ย
แม่
เฮ้ย
ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
น่าเกลียด
น่าเกลียดลงไป
โอ้ยมันน่าเกลียดจริงๆพระแท้บ้านเพิ่นอยู่ด้วย
ไม่น่าเกลียดครับเขาบอกว่าดีใจมากเห็นพี่น้องอำเภอวังสามหมอเต็มสนามไปหมดเลยแล้วเขาอยากให้พี่น้องพากัน
โอ้ย โอ้ย
เขาอยากให้พี่น้องพากัน ปรบมือให้เขานะครับปรบมือนะครับปรบมือนะครับโอ้ยเกี่ยวกูบอลอด
จะใครหนาแล้วมึง
ตบมือแล้วเพิ่น หลายๆเทียมยังไง
แล้ว
นั่น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ครับเขาบอกว่าประทับใจในรอยยิ้มของพี่น้องมากที่มอบให้เขาอยู่บนเวทีแล้วก็มาวันนี้เขาก็อยากจะ
โอ้ย โอ้ย
มาวันนี้เขาก็อยากจะเป็นหนึ่งและเขาไปอยู่ในดวงใจของพี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับ
โอ้ยก็ว่าสั้นเนี่ย
แล้วก็ยังบอกไปอีกว่าไม่ว่าจะมาวังสามหมอข้างไหนก็ตามหลายๆครั้งเขาก็อยากจะเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไปแบบว่าเขาไปเรื่อยนะเขาแบบตัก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 
โอ้ย
บริวารจังสัน
ว่าแล้ว
เอาเปลี่ยนเป็นของเสียงอีสานโชว์กันแล้วกัน
ขอตัวช่วยก่อน
ขอตัวช่วยก่อนเลย
ค่ะ
นางแบบตัวช่วยครับ มาแล้วครับผม หุ่นน่ารักจริงๆนะฮะ หุ่นนางแบบบ่ต้องจักซี่แหม
อืม
นี่หุ่นเอาบ่เป็นตาฮักบ่
โอปะ
เป็นตาสะอ่อนบ่
มา เห็นสาวนี่อยากกินย่างหมูจี้เว้ย
จะเอา
คือว่าจังซาน
โอ้ย
อุ้ยเห็นเล็บตีนเองคัก
มันยังอีกบ้านนี่
มันคือควายเห็นออกลูกไม่ไหมที่กิแกเล็บมันไปกินแม่
โอ้ย จะว่าให้ลูกคอยเป็นให้เป็นหึ้นปานนั่น ใส่โป้ สองคนนี่โป้ โอ้ย
สองคนนี่โป้โป้โป้
โอ้ย
นี่ไป กว่ามึงอย่าไปซะไป
เอาโป้จังไดอย่างนี้มีแตะหมองไปตะเบิงเมเซ็กซี่ก็ด้อแม่
อุ้ย แท็กซี่ที่ เซ็กซี่
แท็กซี่แท็กซี่
โอ้แท็กซี่
แท็กซี่
มองไหนเซ็กซี่มองไหน
แท็กซี่มองนั่นนะเออนั่น
โอ้ยท่านผู้ชมขาทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมก่อนนะคะ
เฮ้ย
เนี่ยไม่ได้โป๊นะเป็นผ้าใช้แทนถุงน่องหนามากเป็นสีเนื้อค่ะเนี่ยหนามาก
เออว่า โอ้ย
กูว่าแล้วมึงเสียวขึ้นกูจังมองวะ
มันเหนียวกันยังวะ
เรียกว่าชุดบอดี้สูทค่ะ
อ๋อคืออะไรนะแม่นก
ผ้าบริสุทธิ์
โอ้ผ้าบริสุทธิ์พี่น้องที่เคารพรักอันนี้ก็เป็นผ้าเหมือนกันนะครับ แต่เป็นผ้าบริบูรณ์ครับ
อ๋อ
บริสัก
เออ เออโอ้ย
ขนาดคนใบเขายังหูจักอายเป็นผู้ยาวผู้ยิ่งหูจักปิดซักบังแน่แม่นบ่
แม่น
<laughs> โอ้ยอีใบเอ้ย
มันได้สองนิ้วก็ได้เนาะ
<laughs> โอ้ย
สองนิ้วซักซัก
นอนนอกไปนี่
ทำความเข้าใจกับแฟนเสียงอีสานกรมพญาชาลีเนี่ยเลี้ยงอีลานเบาเน่วนี่เสียงอีสานเสียหายเด้
ต้องมายายหน่อย
จะโหลด
ท่านผู้ชมคะนี่คือหนึ่งการแสดงแฝงความเท่เป็นเสน่ห์ของหางเครื่องเสียงอีสาน
เอาลงไป โอ้
ตั้งใจโชว์อาจโป้บ้างสร้างเนื้องานอลังการผ่านกบวพ่อหลอดเซน
ถึงจะเซ็นแค่ไหนก็ไม่ผ่าน
เออ
อลังการแค่ไหนไม่เป็นผล
เอาเข้าไปเอาเข้าไป
อ๋อ
มึงสิไปปล้นธนาคารซ้าย มึงสิไปอิ่วบักนุน กูสร้างเว้ย นายเว้ยเอาไหมเซ็กซี่ คนมาโน่นสะอาดกลับบ้านแน่กลับไปหารถทั้งกลับบ้าน โอ้กลับไปหารถที่ขันกลับบ้านบ่ได้ไปหารถยากเลยเนาะเออกลับไปหารถจังค่อยไปบ้าน ขอบคุณครับ ถึงจะเซ็นแค่ไหนก็ไม่ผ่าน
เออ
อลังการแค่ไหนไม่เป็นผล เพราะถ้าเต้นล้วนแล้วสับปะดน มีแต่คนเป็นบ้าที่กล้าดู
โอ้
สักวาหน้าหนาวสาวนอนตด
จักน้อยกับขี่
สาวนอนขดตดออกบอกว่าเหม็น
ตดกับขี้มีประจำทุกค่ำเย็น
แสนลำเค็ญเหม็นตดในรถแอร์
ตดใคร
ตดคุณนั่นแหละกินบักถั่วดินเยอะๆน่ะ
บ่แมน
โอ้ไม่การต่อก่อนกัน
ค่ะ เนี่ย วางสามหมอเอ่ย
ถ้าคนว่าอย่างบางสามหมอเอ่ยมาเลย
สำราญเถิดพี่น้องสามหมอเอ่ย
ขอบคุณครับ
ไปยังไปเลย
ครับขอบคุณครับ
มามีเงิน
สงสัยอะไรคุณ
แต่เป็นเรื่องขึ้นคือประมาณมากคือกัน
เดี๋ยวกำลังจะไปมัดกำลังจะไปมัดต่อไปเสียงอีสานโชว์เพลงโชว์เพลงให้พี่น้องมาฟัง
ให้เลี้ยงอีรานให้มุกไข่กันให้มุกไข่กัน
เจ้าที่เฮ็ดยัง
คาบาเร่โชว์
คาบาเร่โชว์
สั่งมาจากพัทยา
โอ้พัทยา
ต้องสวยต้องกุ้งตัวหนาว
ห่วย
นายเลย
อันนี้เวทีเสียงอีสานมอนเวทีงิ้วเก็บ ใส่ไม่บ่ถือละกัน เอา โอ้ก็ไม่เสียงอีสาน ก็ให้ว่าภาษาแก๊กมันฟังยากภาษาไทยแหม่ฟังสามหมอเนี่ย
ขี้สิงสา มันพาหมุนติ้ว
มันเป็นยังหมุนอยู่โอ้ยเสียบรรยากาศที่ชอบเพลงเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
มันมีไม้เฮ็ดไปทั่วซะแล้ว
มันบ่มีหมู่เจ้าก็หูจักซื้อนะแม่ไม่ซุปนี่ของเสียงอีสาน อยากใส่หามาใส่เอง
โอ้เสียข้าเจ้าลงทุนเอง
ลงทุนของไผ่ของมันเนาะ
สิเฮ็ดหยังบาดนี่
คอยสิห้องเพลงไง
เพลงใดล่ะ
ฆาตกรโหด
จากอัลบั้ม
ตลกลำสอย
อ่ะดนตรีเฮามาซอยกันเด้อ
ท็อปไลน์ไดมอนด์จัดให้พี่น้องด้วย
ด้านหน้าด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวา น้ำปลาด้วยน้ำปลา นี่ก่อนละว่าจะหัวของ
โอ้ย มีกับยาแต่ฟอฟอฟอนี่ เอาให้เป็นกิจจลักษณะ ที่ห้องเพลงให้พี่น้องฟังมัน
นั่น มันก็สู้กันเอา
เดี๋ยวบ๊อบเอ้ยมาใครเขียนอยู่มาทางนี้ไหม
มันก็สู้กันบ่ไหวแล้วเนี่ย บ่ไหวตัวแห้งลิ้นแห้งแพ้
ก็แพ้แล้วเนาะ
เฮามันทุนทรัพย์หน่อยมันสู้เพิ่นบ่ได้
ผู้ใดแพ้อยู่ดิ
เรียกอีหลาน
อย่าเฝ้าแพ้อย่าเฝ้าแพ้
บ่แพ้ดอก
สิแพ้เฮ็ดหยัง
นี่
สิห้องเพลงอยู่เรียกอีหลานเฮาต่อไปนี่ก็ดีมาขอชุดใหญ่มาเลยบัดนี้
ชุดใหญ่
ยืม
เพลงใดล่ะ
ขอหางเคียงเสียงอีสานแน่
ตลกล่ำสอยครับเอายืมหางเครือคุณแม่นกน้อยเฮาอย่าแพ้
อ่ะ ตลกล่ำสอย